ร้านข้าวหมกไก่สยามนะครับ อันนี้ก็เมนูเขานะ ประมาณนี้ นี่ มาแล้ว อันนี้คือหน้าตาข้าวหมกไก่ แล้วก็ผมสั่งไก่แยกมาด้วย แล้วก็อันนี้คือซุปเนื้อ ดูหน้าตาซุปเนื้อก่อน แต่รสชาติน่าจะจัดจ้านนะ นี่นะ ราคาก็ตามเมนูที่ผมให้ดูไปแล้วนะ นี่ ป่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน ลืมกดถ่าย นี่หน้าตาไก่ก็เป็นอย่างนี้ ชิ้นใหญ่เลย ข้าวมันก็หอมมาก ผมชิมแล้ว ลืมกดถ่าย ไก่นุ่มเด้ง ไก่นุ่มเด้ง น้ำจิ้มน้ำราดจะออกหวานหน่อย แต่พอกินแล้วมันเข้ากันนะ เนี่ย พอกินแล้วมันโอ้ดีมากเลยเนี่ย ผมชิมแล้ว พอกินแล้วมันเข้ากันเนี่ย ข้าวเขานุ่มหอม ดีมาก หอมเจียวก็กรอบ หอมเจียว ซุปเนื้อ นี่ให้ดูซุปเนื้อ ซุปเนื้อรสชาติจัดจ้าน คล้ายๆต้มแซ่บอ่ะ นี่ผมให้ดูเนื้อ เนื้อเขาเปื่อย ไม่เหนียว คล้ายๆเนื้อตุ๋นมาเลย นุ่ม โดยรวมดีเลย ร้านเขาอยู่ใกล้ๆโลตัสบางใหญ่นะ ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะมาดูนะ ถ้าที่จอดรถเต็มก็จอดที่โลตัสนะ แล้วก็เดินมาหน่อยไม่ไกล ประมาณ 50 เมตร นิดเดียว ไม่เกิน 50 เมตร ดีมาก ใครผ่านไปผ่านมาผมแนะนำเลยร้านนี้ ราคาก็ไม่แพงแบบที่ถ่ายให้ดูไปแล้ว ราคามาตรฐานเลย ข้าวหมกไก่ 59 60 เอง ผมสรุปเลยนะ ร้านนี้ถือว่าดีร้านหนึ่งเลย น้ำจิ้มเขาจะไม่ได้แบบว่าจี๊ดจ๊าดเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจะออกหวานๆแต่พอกินแล้วมันเข้ากันอะ แล้วไก่ชิ้นใหญ่มาก เนี่ยเขาให้มาราคาไม่แพงเลย ราคาดี ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมข้าวหมกแล้วก็ต้มเนื้อนี่ผมชอบเลย ดีเลย ผ่านเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ